หากต้องการได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนอย่างเป็นธรรมชาติ ควรใช้สมุนไพรก้อนตะวันเดือน ทั้งสี่สูตรอย่างถูกวิธี เพราะสมุนไพรก้อนสี่สูตร คือ สูตรตำรับนางแซง ฟ้าทลายโจร ว่านนางคำ และน้ำนมข้าว มีวิธีการใช้เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ดังนี้ หนึ่ง ควรใช้ในขณะที่ผิวยังแห้ง หรือหากอาบน้ำไปแล้ว ควรพักผิวให้แห้งสนิท ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที สอง ควรใช้กับน้ำสะอาด เช่น น้ำ อาร์ โอ ไม่ควรใช้กับน้ำประปา หรือน้ำฝน น้ำแร่ แต่ถ้าใครต้องการเพียงชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย ก็สามารถใช้น้ำทั่วไป อาบ แล้วชโลมด้วยสมุนไพรก้อน และล้างออกตามปกติได้เลย สาม ควรเอามือถูสมุนไพรจนเกิดเนื้อครีม แล้วพอกบนผิวที่ต้องการ และทิ้งไว้สักระยะ สี่ หากต้องการผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม ควรหลีกเลี่ยงการใช้เวชสำอางทุกชนิด หากใช้สมุนไพรก้อนอย่างถูกวิธี เราจะได้รับผลลัพธ์ที่สุดยอดอย่างแน่นอน เพราะสมุนไพรคือของขวัญจากธรรมชาติ